สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ ซอแอนนะครับเดินทางไปงานที่จังหวัดสกลนครงานกาชาดที่สกลนครโดยวันนี้นะครับซอแอนทำหน้าทำผมเองแอดมินดูแล้วสวยนะครับออกมาดีเลยทีเดียวสำหรับทรงผมและหน้านะครับบอกเลยว่าผ่านมากๆเลยสำหรับทรงนี้แล้วก็ชุดก็สวยด้วยนะครับ สำหรับงานนี้บอกเลยว่าแอดมินให้เต็ม10เต็ม10ความสวยความน่ารักนะครับของซอแอน งานวันนี้ชนกันนะครับระหว่างซอแอนกับบอสบอยบอสบอยก็ทำกลุ่มปิดที่บ้านส่วนซอแอนก็ออกงาน ที่สกลนคร แต่ซอแอนก็ยังมีเซอร์ไพรส์นะครับให้กับบอสนะครับโดยการมอบช่อดอกไม้ ให้กับบอสในวันนี้นะครับน่ารักจริงๆ พลัง AB AB วันข้างหน้านะครับหรือว่าทีหลังบอสต้องทำแบบนี้มั่งนะครับบอสต้องเซอร์ไพรส์บอสต้องสั่งช่อดอกไม้ใหญ่ๆให้กับซอแอนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าให้ซอส่งให้อย่างเดียวนะบอสเอาใหม่เอาใหม่ ในช่วงท้ายนะครับซอแอนก็โป๊ะนะครับหลุดออกมาหรือว่าตั้งใจที่จะพูด กับงานที่จะถึงนี้นะครับ แฟนคลับ AB ทุกคนบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับ ทุบกระปุกไว้รอเลยสำหรับงานนี้สำหรับแฟนคลับบ้าน AB ทุกคน
อย่า 5 ทุ่มครึ่ง
กลุ่มปิด AB ค่ะ กลุ่มปิด AB EP 1ค่ะมาแล้วค่ะ ตามคำขอตามคำขู่นะคะ
วันที่
วันที่ 2 มีนานี่จะถึงนี้
แอดมินขายบัตรด้วยจ้า
ถ้าไม่ซื้อนะ ไปแล้วถ้าไม่ซื้อนะ
นัตตี้
โอปา โอปา
ไปแล้ว
นัตตี้